มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาพี่น้องผู้ติดตามเนาะ มาชมถ้ำเด้อพี่น้องมื้อนี้ ชมถ้ำบ้านอ่างเนาะ น้ำก็ออก หยาดจะปับปับจ้ะพี่น้องเอ้ย น้ำในหน้าผานี่ ลุงผู้ข้าจักฮอดไสได้ละ ผู้ข้าก็ตามหลังเพิ่นไปอยู่ จักเพิ่นฮอดไสแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ลงเดียว มื้อนี้มาใหม่ เพิ่นย่างก่อน ผู้ข้าตามหลัง ผามื้อนี้บ่สูงปานใดพี่น้อง ประมาณ 3 เมตร เห็นเขาเจ้าอันดักสัตว์ของเขาเนาะ เดียน ทะเลจะเป็นหยัง เครื่องดักสัตว์ได้นี่ก็ได้ จักผู้ใดเอามาใส่ไว้พี่น้องเอ้ยนี่ สงสัยสิใส่ไว้เฮิงแล้วตามเบิ่ง อันนี้ก็แมงดั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็แมงดั้นได้นี่ มันออกมาในหิน หม่องนี่หน้าผาบ่สูงพี่น้อง 3 เมตรประมาณนี้ 3 เมตรปลายๆ ได้ ข้างหลังก็บ่สูงปานใด อ้าว ลุงผู้เจ้าจักอยู่ไส ผู้เจ้าก็ตามหลังไปอยู่เนาะ สงสัยลาวอยู่ทางหน้าพุ้นละ นี่ก็ไม้แดงนี่พี่น้องเอ้ย ก็แม่นจะขึ้นก็ขึ้นหมู่นี้ก็ได้ ไม้แดงนี่ หากถ่ายทำไปเรื่อยๆ ได้พี่น้องเอ้ย ลุงผู้ข้าใส่นำหน้าไปทางพุ้น ข้าไปตามหลังลาวไปนี่แหละ แม่นใดก็ไปเบิ่งทางถ้ำนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชม ผู้ข้าป๋าทองคำพาไปใส่ก็เห็นนำกันนั่นล่ะ เห็นเพิ่นแล้ว ลุงข้าทางหน้าเห็นแล้ว โอ้ หม่องนี้ก็เป็นถ้ำได้ เป็นถ้ำลงไปปุ๊บ เป็นหม่องน้ำโตนเนาะ นี่ก็เป็นถ้ำซึบเงือบ มื้อนี้คือสิบ่เห็นพระนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เมื่อวานนี่เห็นพระ พระโบราณเมื่อวานนี่ มื้อนี้คาดว่าสิบ่เห็นพระคือเมื่อวานนี้
ตอไม้มันก็เกิดขึ้นในหินนะครับ ตอไม้มันเกิดในหินนะครับ เป็นสวยงามไปอีกแบบ สวยมากๆ นะครับ
มานี่เป็นทางตันแล้วบ่ลุง
ไม่ตันครับ ไม่ตัน
เอ้า บ่ตันก็ค่อยสินำหลัง
นักสำรวจ
<laughs> กว่าอัน ไปสั่งเกาะ
หินก้อนนี้นะครับ
ปานนักสำรวจโบราณคดีเท่าเนาะ ลุงเนาะ อีกได้พี่น้องเอ้ย ใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นมืดๆ เนาะ โอ้ บ่มีหม้อแบตสิเยิงเบิ่งเนาะ
แสดงว่ามันมืดนะ นี่ครับ ตรงนี้ครับ สวยครับ
โอ้ย ถ้ำแล้ว เลิกแล้ว ผู้เลียวเบิ่งเถอะ เป็นลึกไปเลยแล้วลุงไง โอ้ ถ้ำในแล้วลึกไปเลย คาดว่าสิเลิกพอสมควรพี่น้องเอ้ย หม่องนี่ก็เป็นแหลมๆ นี่พี่น้องเอ้ย ผู้แปลกๆ อยู่นะ เป็นมุมแบบนี้นะ เป็นแหลมเป็นมุมหม่องหินนี่ก็ได้ ปานเพิ่นตัดไว้ได้หินนี่ก็พี่น้อง โอ้ เป็นแหลมๆ เป็นมุมไปนี่ จินตนาการมาแบบนี้เลย ธรรมชาติสร้างมาเนาะ อันนี้ก็เป็นเครือพี่น้อง อันนี้ก็เป็นถ้ำซึบเงิบทางใต้นี่ก็ได้ หักส้นผลไว้แล้วเบิ่งแล้วนี่ เหลียวไปก็สูงพอสมควรอยู่ ต้นไม้อยู่ ไม้นี่ก็มีแต่หมากกะแต้พี่น้อง ต้นหมากกะแต้ หมากกะแต้นี่ภาษาไทยก็ต้นหยัง ต้นมะข่าบ่ลุง นี่มีแต่ต้นหมากกะแต้ ต้นมะข่าเลยพี่น้องเอ้ย สับลาบอยู่นี่ สมัยยังน้อยซื้อเอาหมากกะแต้แล้วลิ้นเอาเดียว ลิ้นหมากกะแต้ผู้ข้าได้ ลิ้นหมากกะแต้ ลิ้นยางแล้วตะกี้ สูงเติบได้ เลียงไปเลียงไปพี่น้องไอ้ผู้ จากเทิงนี่ลงไป คือว่าหมู่นี้ใต้ ลุงผู้ข้าเมื่อย หัวคาน คานปีน ลงน้ำพุงเมื่อวานนี่รถ ขึ้นมามันเมื่อยติ บ่แม่นอายุ 18 เนาะ ไปปีนภู เศร้าเลยเติบพี่น้องเอ้ย ว่านี่ก็ได้ มีทางขึ้นพุ้นบ่ลุงบ่
ทางลงก็มี ทางขึ้น
เออ เลาะไปหาแล้วลุงเอ้ย แล้วแต่เจ้าได้คนใดก็ได้ จะขึ้นหรือลงได้หมด หึ
ทางคน ทางคนมันสิลง
บ่ เออ ไปหั้นก็ไปแล้ว เดี๋ยวทางใต้ก็ไป สันจิ้มมิ่มเด้พี่น้องกับผู้ ฮะ บ่ ฉันค่อยก็พาเจ้ามาหม่องนี้แล้ว ผู้เจ้าเขา เจ้าของพื้นที่ที่ได้ บ่เคยมาเลาะป่านี้ มื้อนี้เราจึงพามาถ่ายนินหลานเว้า มันคักหม่องนี้ เย็นเด้พี่น้อง หม่องนี้แดดก็ได้ แดดก็แดดหัก เย็นจ้อยๆนะ มันมีต้นไม้หลายพี่น้องเอ้ย ถ่ายทำสารคดีให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ อันยาคูเนาะ ยาคูอยู่วัดถ้ำเจ้าหัว เพิ่นผู้เป็นผู้ติดตามผู้ข้าเนาะ ครูบาลอง ค่ำๆ มานี่นะแต่งมาแล้วเพิ่นเว้า ฮู้จักโลดเพิ่นเว้า โยมทองคำเพิ่นไปถ่ายทำหม่องนั้นหม่องนี้เพิ่นเว้า ยาคูลองวัดถ้ำเจ้าหัวเพิ่นเว้าได้เมื่อวาน ไปเจอเพิ่นในวัดเด้ ให้เพิ่นย่างไปก่อนเนาะพี่น้อง ลุงผู้ข้า สั้นพัด เสียงพากย์มันสิเข้านำเดียวเพิ่นเว้า ให้เพิ่นย่างไปก่อน ผู้ข้าตามหลัง ตามหลังลาว หากแม่นลาวเนาะ อ๋อ ลาวคนไทยนี่ล่ะ ภาษาบ้านเฮาเว้าตามหลังลาวสิได้ พี่น้องเอ้ย หม่องนี้ลงมานี่ก็เป็นทางย่างแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าเลาะลงมาเช่นกันได้ หม่องนี้ก็เป็นถ้ำว่างใหญ่คือเดียว จักถ้ำหยังเป็นถ้ำหยังแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าก็บ่จักแล้ว ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยเปื่อยไปเด็ก รอไปเด็ก โอ้ ลุงผู้ข้าก็บ้าบี้บี้ทางเทิงพุ้น ผู้ข้าอยู่ทางใต้ ได้ๆ ก็ปิดคลิปไว้พอส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ หำยาวแล้วพัดมันส่งงานยากพี่น้องเอ้ย